มหาเก้าเล่าเรื่อง ทุกเรื่องที่มหาเก้ารู้ ท่านก็จะรู้ด้วย เชิญครับ กะเพรา ผักยอดนิยมที่ควรปลูกไว้ประจำบ้าน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้มหาเก้าเล่าเรื่องจะพาท่านผู้ชมไปชมกะเพรา ผักยอดนิยมที่ควรปลูกไว้ประจำบ้านนะครับ ก็คือผักกะเพรานี่เองนะครับ เป็น ต้นพืชผักที่ปลูกง่ายนะครับ ปลูกง่าย ได้ทั้งปักชำก็ได้ ใช้เมล็ดก็ได้นะครับ ปลูกไว้ในกระถางดีที่สุดนะครับ เพราะอายุจะยืนยาวเนื่องจากปุ๋ยไม่ได้รั่วไหลไปที่อื่นนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ปุ๋ยเยอะก็อยู่ในกระถางนี้ ต้นก็จะอายุยืนน้อยนะครับ ปลูกง่าย กะเพรานะครับใช้ในการประกอบอาหารและช่วยดับกลิ่น คาวของเนื้อสัตว์ได้นะครับ ในเมนูกะเพราสุดโปรด เช่น ผัดกะเพรา แกงเลียง แกงป่า แกงคั่ว แกงเขียวหวาน เหล่านี้เป็นต้นนะครับ นี่เป็นเมนูเด็ดๆทั้งนั้นนะครับ ใบกะเพรายังสามารถช่วยดับกลิ่นปาก ช่วยดับกลิ่นปากที่ไม่พึงประสงค์ได้นะครับ นี่คือสรรพคุณส่วนย่อยส่วนหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นสรรพคุณทางยานะครับ มีสรรพคุณทางยา เช่น ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น ป้องกันอาการหวัดได้ ในส่วนที่เป็นใบป้องกันอาการหวัดได้นะครับ เพราะนั้นที่มีคนพูดว่า กะเพราหรือใบกะเพรานี่สามารถ ต้าน ไวรัสโควิดได้ก็มีเหตุและผลนะครับ ช่วยอาการ แก้อาการคลื่นเหียนอาเจียนได้ในส่วนที่เป็นใบนะครับ ช่วยขับลมแก้อาการปวดท้องอุจจาระได้ ช่วยขับลมในกระเพาะนะครับ ช่วยอาการจุกเสียดแน่นท้อง ช่วยแก้ลมพิษ โอ้โห มีมากมายนะครับ ช่วยแก้พิษจากแมลงสัตว์กัดต่อย ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคและ ช่วยฆ่า เชื้อจุลินทรีย์บางชนิดได้ ใบกระเพรามีฤทธิ์ในการช่วยขับไขมันและน้ำตาล ส่วนเกินออกจากร่างกาย ช่วยลดระดับไขมันในร่างกายและช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยป้องกันโรคเบาหวานได้ โอ้สุดยอดจริงๆครับ ช่วยเพิ่มน้ำนมให้สตรีหลังคลอดบุตร โดยใช้ใบกระเพราสดประมาณ1กำมือนำมาใส่แกงเลียงรับประทานบ่อยๆหลังคลอดบุตรนี่ก็สุดยอดจริงๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ใช้ไล่ยุงหรือฆ่ายุง โดยใช้ทั้งใบทั้งกิ่งสด เอามาขยี้นะ เอาใบมาขยี้แล้ววางไว้ใกล้ตัว จะช่วยไล่ยุงและแมลงได้ โอ้โห นี่คือสรรพคุณต่างๆ บางส่วนของกะเพรานะครับ กะเพราที่เป็นผักบ้านๆ ของเรานี่แหละครับ นำมาปลูกไว้ที่บ้านเลยนะครับ เพื่อได้หยิบใช้ได้ง่ายในเวลาจำเป็นครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ